สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPM Channel ใน episode ที่ 4 นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงตัวละครหลักของจินผิงเหมยค่ะ เรามาเริ่มที่ชายคนแรกกันเลยนะคะ เขามีชื่อว่าซีเหมินซิ่ง โดยซีเหมินคือนามสกุล และชื่อของเขาก็คือซิ่งนั่นเองค่ะ ซีเหมินซิ่งถือว่าเป็นไฮโซหนุ่มรูปงามแห่งอำเภอชิงเหอ มีอาชีพเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวย กิจการของเขาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก นอกจากจะมีร้านขายยาสมุนไพร ยังเปิดโรงรับจำนำ ร้านขายผ้าต่วนผ้าแพรผ้าไหม แล้วก็ยังมีการค้าที่นำเกลือมาจากเมืองหยางโจว เป็นผู้ดูแลกิจการมากมาย มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับหัวเมืองชายทะเลอย่างหางโจว หูโจว แล้วก็ซงเจียงหนานจิง เขาเนี่ยมีทรัพย์สมบัติเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อำนาจก็ยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ซีเหมินซิ่งกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่แม้แต่ขุนนางท้องถิ่นเนี่ยยังต้องมาเคารพนบนอบ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีรูปโฉมที่งดงามและร่ำรวยขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าเขาเนี่ยมีนิสัยที่ชั่วร้ายเลวทราม ทั้งยังลุ่มหลงในกามกิเลส ตลอดทั้งเรื่อง ซีเหมินซิ่งมีพฤติกรรมที่แสวงหาผลประโยชน์และสนองความใคร่ของตัวเองไม่หยุดหย่อน แล้วก็ไม่เคยคำนึงถึงศีลธรรมและก็ความถูกต้อง ทำให้ครอบครัวของผู้อื่นเนี่ยบ้านแตกสาแหลกขาด หลายชีวิตเนี่ยต้องถูกเอาเปรียบรังแก เพื่อกำจัดให้พ้นทาง เขาใช้เงินในการติดสินบนบรรดาขุนนางเพื่อยกระดับสถานะของตัวเอง คบค้าสมาคมกับชนชั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นองครักษ์ขันทีก็เพื่อประโยชน์ทางการค้า และเรื่องฉาวที่ใครๆต่างก็รู้เมาส์กันให้แซ่ดทั่วอำเภอก็คือ เรื่องที่เขาเนี่ยเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆ มีภรรยาอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยถึง 8 คน แต่ก็ยังไม่วายที่จะออกไปหาเศษหาเลยนอกบ้านอยู่ตลอดเวลา เขาเนี่ยชอบเที่ยวเสเพล เที่ยวโสเพณี ซ้ำยังเป็นชู้กับเมียชาวบ้านเขาด้วย ดังนั้นขณะที่หน้าที่การงานและกิจการการค้าของเขากำลังไปได้ดี ครอบครัวของเขาก็กลับประสบปัญหาและความขัดแย้งต่างๆมากมาย สาเหตุก็มาจากความเจ้าชู้ของเขานั่นเอง ทำให้บรรดาภรรยาของเขาเนี่ยต่างก็พยายามจะแย่งชิงความรักจากซีเหมินซิ่ง โดยเฉพาะพันจินเหลียนแล้วก็หลี่ผิงเอ๋อ จนนำไปสู่ความตายของหลี่ผิงเอ๋อในที่สุด และเมื่อสามีเอาแต่ลุ่มหลงในกิเลสตัณหา มีแต่ความโลภและหลงมัวเมาในกามกิจ ภรรยาในบ้านก็แตกแยกไร้ความสามัคคีทำให้ครอบครัวและชะตาชีวิตของเศรษฐีหนุ่มคนนี้เนี่ยตกต่ำลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งนำไปสู่วาระสุดท้ายของชีวิต ซีเหมินซิ่งต้องจบชีวิตลงเพราะใช้ยาปลุกกำหนัด หรือที่เราเรียกว่ายาปลุกเซ็กที่มากเกินขนาดนั่นเอง มาต่อกันที่หญิงคนต่อมา นั่นก็คือพันจินเหลียน หากเราจะกล่าวว่าซีเหมินซิ่งเป็นชายโฉด number one ของเรื่องจินผิงเหมย พันจินเหลียนก็ถือว่าเป็นหญิงโฉด number one ของเรื่องเช่นกัน โดยพันจินเหลียนเกิดมามีฐานะที่ต้อยต่ำ ถูกขายให้กับขุนนางตั้งแต่อายุ 9 ขวบ แต่ในช่วงเวลานี้เองที่เธอได้เรียนรู้ศิลปะดนตรีงานบ้านนานเรือน สิ่งที่ผู้หญิงควรจะร่ำเรียนกัน ทำให้เธอเติบโตมามีรูปงามและก็มีความสามารถแบบกุลสตรี หลังจากนั้นก็ถูกขายต่อไปให้กับเศรษฐีแก่คนหนึ่ง และตกเป็นนางบำเรอของเขา แต่พอเกิดปัญหาภรรยาหึงหวงตามราวี เศรษฐีจางก็ตัดปัญหาด้วยการส่งตัวพันจินเหลียนให้ไปเป็นเมียของอู่ต้าหลาง อู่ต้าหลางคนนี้เป็นชายแคระรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ ไม่มีอะไรเหมาะสมกับพันจินเหลียนเลย ถึงกับชาวบ้านเนี่ยแอบเม้ามอยกันว่า พันจินเหลียนเหมือนเนื้อกวางที่แสนดี ที่ไปตกอยู่ในปากของสุนัขเช่นอู่ต้าหลาง หรือแม้กระทั่งตัวพันจินเหลียนเอง ก็มักจะตัดพ้อต่อว่าโชคชะตา ว่าโลกนี้เนี่ยมันไม่มีผู้ชายแล้วหรือไง ทำไมเธอถึงจะต้องมาแต่งงานกับคนแบบนี้ด้วย พันจินเหลียนรู้สึกว่าโชคชะตาทั้งไม่ยุติธรรมกับเธอเอาซะเลย เธอไม่พอใจในชีวิตคู่ ไม่พอใจในสามีที่มีรูปร่างอัปลักษณ์ อ่อนแอ ไม่เอาไหน จนกระทั่งวันหนึ่งที่เธอได้มาเจอกับซีเหมินซิ่งโดยบังเอิญ เธอก็ได้รู้เลยว่า นี่แหละ ชายในฝันของเธอ ผู้ชายคนนี้เต็ม10ไม่มีหัก เป้าหมายมีไว้พุ่งชน พันจินเหลียนออกมานั่งรอเพื่อที่จะได้เจอกับเขาอีกในทุกๆวัน และซีเหมินซิ่งเองก็รู้สึกถูกใจในตัวจินเหลียนเช่นกัน จึงติดต่อให้ยายเฒ่าหวังยายแก่ที่อยู่ข้างบ้านพันจินเหลียนเป็นธุระจัดการให้ทั้งสองได้มีโอกาสพบเจอ และได้ลงเอยกันในที่สุด นานวันเข้า จินเหลียนก็รู้สึกว่าอู่ต้ากลายเป็นอุปสรรคในชีวิตรักของเธอกับซีเหมินซิ่ง ซีเหมินซิ่งยายเฒ่าหวัง และพันจินเหลียน จึงช่วยกันวางแผนวางยาอู่ต้าหลาง และทำให้เขาต้องจากไปในที่สุด เมื่อกำจัดอู่ต้าหลางได้แล้ว ถึงแม้ว่าทางจะสะดวก แต่พันจินเหลียนยังต้องใช้เวลาในการไว้ทุกข์ให้กับสามี ก่อนที่จะไปเริ่มต้นแต่งงานกับใครใหม่ได้ แต่ในช่วงเวลานี้ทั้งพันจินเหลียนและซีเหมินชิ่งต่างก็ยังแอบไปมาหาสู่ แอบลักลอบพบกันอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ และเมื่ออะไรอะไรลงตัว ในที่สุดพันจินเหลียนก็ได้แต่งงานเข้ามาเป็นภรรยาคนที่7ในตระกูลซีเหมินชิ่งได้สำเร็จ แต่เส้นทางชีวิตของพันจินเหลียนไม่ได้จบแค่นี้ แท้จริงแล้ว การเข้ามาอยู่ในบ้านของซีเหมินชิ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางชีวิตของเธอที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา พันจินเหลียนใช้ความต้องการและความใคร่นำทางชีวิตของเธอ จนนำพาให้ชีวิตของเธอไปสู่จุดจบอันน่าอนาถ ผู้หญิงคนต่อมาก็คือหลี่ผิงเอ๋อ หลี่ผิงเอ๋อเคยเป็นภรรยาน้อยของขุนนางคนหนึ่งที่ชื่อว่าเหลียงจงซู ต่อมาเกิดมีปัญหากับภรรยาหลวง จึงถูกไล่ออกจากบ้าน และทำให้ต้องไปอาศัยอยู่ที่บ้านของขันทีฮวา ขันทีฮวาเอ็นดูเธอเป็นอย่างมาก และยกให้เธอแต่งงานกับหลานชายของเขาที่ชื่อว่าฮัวจื่อซือ ฮัวจื่อซือคนนี้เป็นหนึ่งในพี่น้องร่วมสาบานของซีเหมินซิ่ง ทำให้หลี่ผิงเอ๋อและซีเหมินซิ่งได้มีโอกาสพบเจอกันอยู่เป็นครั้งคราว และทั้งสองก็เกิดความรู้สึก spark กันขึ้นมา และในเวลาที่ฮัวจื่อซีสามีของเธอไม่อยู่ หลี่ผิงเอ๋อก็มักจะให้คนใช้ไปเชิญซีเหมินซิ่งมาที่บ้าน เพื่อมาดื่มน้ำชาพูดคุยกัน พูดคุยกันไปพูดคุยกันมา สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการที่ทั้งสองแอบมีความสัมพันธ์กัน และในเวลาที่สามีไม่อยู่บ้าน หลี่ผิงเอ๋อก็มักจะให้ซีเหมินซิ่งแอบปีนกำแพงเพื่อมาพบกับเธอและมีความสัมพันธ์กันอยู่เสมอ ต่อมา ด้วยความที่ฮัวจื่อซีเป็นคนที่ไม่เอาไหนอ่อนแอไม่มีความเป็นผู้นำ ทำให้เขาประสบปัญหาในด้านธุรกิจจนล้มละลาย เกิดความเครียดและล้มป่วยในที่สุด ในช่วงเวลานี้เอง หลี่ผิงเอ๋อไม่เพียงแต่ไม่สนใจใยดีสามี เธอยังแอบขนทรัพย์สมบัติของเธอไปฝากไว้ที่บ้านของซีเหมินซิ่ง ซ้ำยังคอยพูดจาซ้ำเติมให้เขาชอกช้ำระกำใจเพิ่มเข้าไปอีก จนในที่สุดแล้วฮัวจื่อซีก็ตรอมใจแล้วก็จากโลกนี้ไปในที่สุด หลังจากที่สามีตายไป ผิงเอ๋อก็วาดฝันว่าตัวเองจะได้ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับซีเหมินซิ่ง แต่แล้วฝันของเธอก็ต้องสลายลง เพราะช่วงเวลาที่เธอไว้ทุกข์ ซีเหมินซิ่งกลับห่างเหินเธอออกไป และก็เริ่มไปมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่น เธอที่รู้สึกน้อยใจแล้วก็เสียใจมาก จึงคิดว่าจะต้อง move on และเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน เธอจึงตกลงตัดสินใจที่จะไปแต่งงานกับเจียงจูซาน ชายคนหนึ่ง และตัดสินใจเปิดร้านขายยาให้เขา แต่ชีวิตแต่งงานกับเจียงจูซานนั้นก็ไม่ราบรื่นนัก เพราะเขานั้นมีปัญหาเรื่องไร้สมรรถภาพทางเพศ หลี่ผิงเอ๋อ ได้เคยว่าเขาไว้ว่า เขาเป็นชายที่เหมือนกุ้ง เหมือนไส้เดือน เอวไร้เรี่ยวแรง เหมือนเนื้อก้อนหนึ่งที่มองภายนอกน่ากิน แต่ข้างในไม่ได้เรื่อง เฮงซวย เธอจึงตัดสินใจที่จะกลับไปหาซีเหมินชิ่ง และซีเหมินชิ่ง ก็ได้วางแผนใส่ร้ายเจียงจูซานจนกระทั่งกำจัดเขาให้พ้นทางไปได้ในที่สุด และซีเหมินชิ่ง ก็ได้แต่งงาน ให้หลี่ผิงเอ๋อได้เข้ามาเป็นภรรยาคนที่8ของเขาได้สำเร็จ เมื่อเข้ามาอยู่ในบ้านซีเหมินชิ่ง หลี่ผิงเอ๋อทำตัวเป็นภรรยาที่ดีว่านอนสอนง่าย จึงเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของซีเหมินชิ่งเป็นอย่างมาก ทำให้พันจินเหลียนเกิดความรู้สึกอิจฉาริษยาขึ้นมา นอกจากนั้นเธอยังให้กำเนิดลูกชายให้กับซีเหมินชิ่ง ยิ่งทำให้พันจินเหลียนไม่พอใจ และหาโอกาสกลั่นแกล้งทั้งแม่ทั้งลูกอยู่เสมอ แต่หลี่ผิงเอ๋อก็คอยอดทนอดกลั้น ไม่อยากจะมีปัญหา แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อพันจินเหลียนปล่อยแมวตัวเองออกมา ทำให้เด็กน้อยกวนเกอตกใจขวัญเสีย และล้มป่วย จนกระทั่งเด็กน้อยที่อ่อนแออยู่แล้ว เสียชีวิตลงในที่สุด เรื่องราวนี้ทำให้หลี่ผิงเอ๋อกลายเป็นคนหมดอาลัยตายอยาก หัวใจของเธอแตกสลาย ประกอบกับโรคเลือดที่เธอเป็นอยู่ประจำ มีอาการกำเริบขึ้นมา ร่างกายที่อ่อนแอ ประกอบกับจิตใจที่อ่อนแอไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ทำให้หลี่ผิงเอ๋อได้เสียชีวิตลง ในอ้อมกอดของซีเหมินชิ่ง ชายคนที่เธอรักเป็นที่สุด และผู้หญิงคนสุดท้าย ผังชุนเหมย ผังชุนเหมยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความโดดเด่นตลอดทั้งเรื่อง แม้ว่าเธอจะมีสถานะต่ำต้อยเป็นเพียงแค่สาวใช้ แต่เธอก็เป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญของเรื่อง เธอเป็นตัวละครที่อยู่ฝ่ายเดียวกับพันจินเหลียน เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการกระทำเลวร้ายต่างๆ ด้วยความที่เธอใกล้ชิดสนิทสนมกับพันจินเหลียนเป็นอย่างมาก ทำให้เธอได้รับอิทธิพลทัศนคติความคิดในการดำเนินชีวิตของเธอมาจากพันจินเหลียน และนำพาให้เธอเดินเข้าสู่วังวนแห่งกิเลสตัณหาเช่นเดียวกับพันจินเหลียน เดิมทีชุนเหมยนั้นเป็นสาวใช้ของอู่เย่เหนียง ซึ่งเป็นภรรยาหลวงของซีเหมินชิ่ง ต่อมาเย่เหนียงได้มอบหมายให้เธอมีหน้าที่ดูแลพันจินเหลียน เธอคอยดูแลรับใช้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพันจินเหลียนเป็นอย่างดีเสมอมา ทั้งสองคนจึงมีความรักใคร่แล้วก็ผูกพันกันเหมือนพี่น้อง จนกระทั่งซีเหมินซิ่งเสียชีวิตลง หลังจากนั้นไม่นาน พันจินเหลียนถูกจับได้ว่าแอบเล่นชู้ อู่เย่เหนียงจึงตัดสินใจที่จะลงโทษด้วยการขายพันจินเหลียนและผังชุนเหมย ให้ออกไปจากบ้าน ชุนเหมยจึงถูกขายให้ไปเป็นโสเพณี เคราะห์ดีที่ในเวลานั้น เธอดันไปถูกตาต้องใจขุนนางที่มีชื่อว่าโจโสเป้ เขาจึงได้แต่งงานให้เธอเข้าไปเป็นภรรยาคนที่3ของบ้าน ความโดดเด่นของชุนเหมยนั้นอยู่ที่ลักษณะนิสัยที่มีความทะเยอทะยานและหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของเธอ ดังจะเห็นได้จากตอนที่พันจินเหลียน ขอร้องให้ชุนเหมยมาเป็นนางบำเรอของซีเหมินซิ่งด้วยอีกคน เพื่อที่จะได้ช่วยกันดึงดูดความสนใจและความรักใคร่มาจากซีเหมินซิ่ง ชุนเหมยยอมตอบตกลง เพราะเธอเล็งเห็นแล้วว่า การที่เธอได้เป็นนางบำเรออีกคนของซีเหมินซิ่งนั้น จะทำให้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เมื่อถูกหลี่หมิง นักดนตรีที่เข้ามาเล่นดนตรีภายในบ้าน พยายามที่จะพูดจาแทะโลมลวนลามเธอ เธอกลับไม่ยอม และด่ากราดพูดจาดูถูกเขาสารพัด แถมไล่ตะเพิดเขาออกจากบ้านไปอีกด้วย ส่วนความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีนั้น จะเห็นได้จากตอนที่เธอถูกไล่ออกจากบ้าน จินเหลียนร้องไห้คร่ำครวญอ้อนวอนเย่เหนียงขอที่จะอยู่ต่อ ในขณะที่ตัวชุนเหมยนั้น กลับเดินไปไม่หันหลังกลับมา หรือแม้แต่ตอนที่เย่เหนียงไม่ยอมให้เธอหยิบเสื้อผ้าอะไรเลยไปสักชิ้น เธอก็ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว และบอกกับจินเหลียนว่า ข้าจะไป และข้าจะไม่เอาเสื้อผ้าอะไรไป ผู้ชายที่ดีไม่ขอแบ่งของกินกับใคร ผู้หญิงที่ดี ก็จะไม่ขอเสื้อผ้าจากคนอื่นเช่นกัน และเธอก็เดินตามซอสเวไป และไม่หันหลังกลับมาอีก และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่แสดงถึงความเด็ดเดี่ยว และหยิ่งทะนงของผังชุนเหมยคนนี้ จากหญิงสาวรับใช้ สู่นายหญิงคนที่3ของบ้านขุนนางสูงวัย ที่จริงแล้วชุนเหมยน่าจะเป็นตัวละครที่มีจุดจบที่สมบูรณ์แบบที่สุดคนหนึ่งของเรื่อง แต่ด้วยความที่ลุ่มหลงในกิเลสตัณหา และความต้องการที่ไม่รู้จักพอของเธอ ทำให้เธอไปเล่นชู้กับเด็กรับใช้ในบ้านที่ชื่อว่าโจอี้ และเสียชีวิตคาอกเขาในที่สุด และนี่ก็คือเรื่องราวของตัวละครหลักในเรื่องจินผิงเหมย ซึ่งเป็นเพียงส่วนเล็กๆของเรื่องเท่านั้นเองค่ะ ยังมีตัวละครและเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้ ซึ่งแอดจะนำมาเล่าใน episode ต่อๆไปแน่นอน สำหรับวันนี้แอดต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ หรือจะคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้นะคะ บ๊ายบาย